อ่ะสวัสดีครับวันนี้มาร่วมงาน บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่านี่เป็นแบรนด์แรกเนาะที่พวกเรามาก็มากับแบรนด์มาดูแบรนด์ ASAVA ค่ะ
ซึ่งเป็นแบรนด์แรกที่เรามาคู่ด้วย
ใช่เป็นแบรนด์
เป็นแบรนด์ใช่จริงๆเป็นงานแบบ บี ไอ เอฟ ใช่ปะ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู แรกของหมิวเลย ใช่
วันนี้ก็เป็นการเอ่อออกงานแบบว่าดูแฟชั่นโชว์คู่กันครั้งแรกเลยค่ะวันนี้ก็มาในลุคของแบรนด์ ASAVA
ใช่ค่ะ
ก็เลยวันนี้จะไม่ไม่เหงาเลย
ไม่เหงา
ไม่เหงา happy มากงานคู่แบบออกอย่างนี้ชอบ
ปกติเราแต่งตัวสไตล์แบบไหนคะแฟชั่น
แต่งตัวแบบไหน เอาจริงหนูไม่ปกติเป็นคนไม่ใส่สูทแบบนี้เลย นี่คือแบบเปลี่ยนลุคมากๆ ASAVA จับหนูเปลี่ยนลุคมากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยอยากลองอะไรใหม่ๆ ASAVA ก็ได้ทำให้หนูได้ลองลุคใหม่ๆดูเหมือนกัน
ของหมิวก็ไม่พูดถึง ลายนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยลองใส่ชุดนี้เลยแต่ลองใส่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แบบรอดอยู่นะเข้าอยู่ส่วนพี่ลีน่าใส่สูทอีกแบบใช่เลย
เข้าอยู่ใช่เข้าอยู่ ใช่เลย
ชักยาว
เอาวันนี้มาดูคู่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสไหมว่าเอ๊ะเราจะได้เห็นเดินคู่บ้างเนี่ย
โอ
โอ้ถ้ามี
้
เอาบอกพี่หมูเลยบอกพี่หมูเลย
โอกาส ก็
ปีหน้าค่ะพี่หมู
ถ้ามีโอกาสค่ะก็ฝากลีน่าหมิวไว้ด้วยค่ะ
อ่าอ่ะถามถึงแฟชั่นของแต่ละคนหน่อยในชีวิตประจำวันปกติแล้วเราแต่งตัวเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
อืมกับจริงว่าเราแต่งตัวค่อนข้างคล้ายกันนะจะมีความ timeless ค่ะ timeless สีน้อยๆ
Attention please attention.
sophisticated
Mean Wang Qingming
มีความแบบ effortless มีความสีแบบ earth tone ครีมดำ
from China.
ขาว หรือว่ามีความแบบ
Please carry contact
กางเกงยีนกับ top ที่
to Louis Vuitton shop
มันดูคลาสสิกหน่อย
on the third floor,
มันจะมีความ แบบ jumper แบบว่า
Paragon Shopping Complex.
tank top หรืออะไรที่มันไม่ได้แบบ
Attention please attention. Mean
pattern สีสันหรือว่า seasonal อะไรมากมาย
Wang Qingming from China.
จะเป็นแนวแบบ yeah timeless
Please carry contact Louis Vuitton shop on the third floor,
effortless
มี item อะไรที่เราขาดไม่ได้ไหมครับ
Paragon Shopping Complex. Thank you.
item แฟชั่นที่เราขาดไม่ได้เลย
อุ้ยมีค่ะ แต่ของพวกเราไม่เหมือนกันของพี่ลีน่าเป็น
อ๋อโอ้
ต่างหู
ต่างหูไหม
กำไล
ต่างหูค่ะต่างหูของหนูน่าจะเป็นต่างหู
เออต่าง ของหมิวน่าจะเป็นพวกแบบ
bracelet
เออ bracelet ค่ะ
ไอซีรีส์ใกล้จะ on air แล้ว
อ่ะเดี๋ยวฝาก
ตื่นเต้นไหม ฝากงานฝากงาน
บี เอฟ ดับเบิลยู หน่อยเดี๋ยววันนี้มีอีกหลายโชว์แล้วก็มีวันพรุ่งนี้นะเชิญชวน
ก็สำหรับ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็วันนี้ก็ยังมีแบรนด์อยู่มี ASAVA นะคะ แล้วก็มีแบบ Clean Cooler ด้วยสำหรับพรุ่งนี้ก็ยังมีแบรนด์ที่แบบอยากให้ทุกคนได้ได้เห็นอะไรใหม่ๆในปีนี้ด้วยค่ะ ก็ฝาก บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ในปีนี้ด้วยค่ะ
พูดถึงซีรีส์หน่อยใกล้แล้ว
ใช่แล้ว
ชื่อเรื่องว่าอะไรอ่ะบอกได้เลย
อุ้ยซีรีส์
หนึ่งสองสามรักสุดท้าย
รักสุดท้าย My Safe Zone ค่ะ
My Safe Zone ค่ะ
ก็จะ on air วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี้เป็นตอนแรกนะคะสองทุ่มครึ่งทางช่อง สาม แล้วก็แอปพลิเคชัน สาม สาม plus ค่ะ
เห็นมี First อี พี ด้วยบัตรขายหมดเกลี้ยงเลยเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีใจดีใจ
happy happy
happy เพราะว่าเหมือนพวกเราก็ตามจริงถามว่าคาดหวังไหมก็นิดนึงเนาะแบบว่าอยากให้ทุกคนได้มาดู first อี พี กับพวกเราเป็นประสบการณ์แรกของพวกเราของคู่เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีในวันการดูครั้งแรก อี พี แรก
จะได้เห็นโชว์อะไรในวันนั้นบ้างคะ
อุ๊ยอันนี้ก็ต้องอุบไว้ก่อน จริงๆก็อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชมว่า first meet first premiere ของเราจะเป็นยังไง
พูดถึงซีรีส์หน่อยว่ามันเป็นเรื่องราวเป็นยังไงเอ่ย
เรื่องราวเป็นยังไงตามจริงเรื่องราวมันค่อนข้างที่จะแบบว่า relatable หมายถึงว่าหลาย ๆ คนน่าจะแบบเคยเคยเกิดเหตุการณ์นี้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพื่อนแอบรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบไม่กล้าพูดไป ไม่กล้าบอกความในใจออกไปอะไรประมาณนี้
แสดงว่าออกแนวดราม่านิดนึง
มีค่ะมีหมดเลย
ตามจริงก็มีทุกรสเนาะมีทุกรส่ชาติเลยค่ะ
ใช
ทั้งแบบเอ่อ dramatic มีความ romantic comedy ครบหมดค่ะ ใช่
พูดถึงการทำงานของแต่ละคนหน่อยว่า เราต้องมาร่วมงานกันเนี่ย มันต้องมีการปรับตัวอะไรกันยากไหม
ตามจริงพวกเรารู้จักกันมาเจ็ดปีแล้วค่ะ จะเข้าปีที่แปดแล้วใช่กันแต่ว่าเราจะรู้จักในนามเป็นเหมือนแบบเอ่อรุ่นพี่รุ่นน้องกันมากกว่า แต่พอมาทำงานมันก็ต้องปรับตัวในการเป็น partner ใน
การแสดง
การแสดงกันแต่ว่าถามว่าปรับเยอะไหมก็ไม่เยอะเพราะแบบมันก็
เหมือนว่าเราแบบเข้าใจกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีช่องว่างในการที่เราต้องปรับตัวกันเยอะสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยถือว่าเป็นการทำงานที่ไม่ยากมากนะสำหรับหนู
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ยากไหม
ไม่
เราโอเค
เคเคมีคู่เรามันขนาดไหนคะเคมีคู่เรามันขนาดไหน
เคยเคย
อ๋ออันนี้เคมีพวกเราขนาดไหนอันนี้เราตอบได้
อุ๊ย อันนี้เราแบบว่าเราไม่รู้อ่ะเราต้องให้คนคนนอกตอบว่าแบบเออเขาเขาได้รับความรู้สึกอะไรจากการดูพวกเราในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
เออเราไม่รู้ ใช่
เคยเคยคิดไหมว่าแบบว่า เอ๊ะวันหนึ่งที่คนหนึ่งก็ควงคทาอยู่อีกคนหนึ่งก็ยืนซ้อมดีดกันอยู่ วันหนึ่งเฮ้ยมันจะได้มาเล่นอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิด
แบบมันเป็นพรหม
ไม่คิดค่ะ
เลย
ลิขิตอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
จริงๆแบบปีที่แล้วอะก่อนก่อนสิ้นปีมั้งช่วงเดือนเก้าอะเรายังไปร่วมงานอีเวนต์อันหนึ่งด้วยกันยังแบบนั่งคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยการแสดงของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบโปรเจกต์มีอะไรอยู่ไม่คิดเลยว่าเราจะได้มายืนด้วยกันตรงนี้
ใช่ใช่เป็นอะไรที่แบบไม่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยแล้วหนูเองก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่าคู่เราในการเล่นซีรีส์แนว
และ
sapphic อ่ะจะเป็นน้องที่แบบเรารู้จักมาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ค่อนข้างแบบว่า destiny เหมือนกัน
เห็นเห็นมีชื่อด้อมกันแล้ว ชื่อด้อมคู่
ใช
ชื่ออะไรคะ
่ค่ะชื่อว่า Gumber Bear ค่ะก็
ใช่ ชื่อ Gumber Bear
มี
เป็นเป็นเรื่องเป็นชื่อย่อของพวกเราสองคนอย่างอย่างหนูก็จะแทนตัวเองเป็นผีเสื้อของน้องก็จะเป็นแบบว่าตุ๊กตาหมีอะไรอย่างเงี้ย
กัมเบอร์เป็นภาษาเป็นผีเสื้อภาษาเหนือ
ก็ เป็นภาษาเหนือ ใช
แส่ดงว่ามันมัน
ดัมเบอร์แบร์
มันต้องเกี่ยวกับ character ของแต่ละคนด้วยไหม
ใช่ใช่ค่ะเหมือนพวกเราก็จะเหมือนมีสัตว์ประจำตัวเนาะอย่างหนูก็เป็นผีเสื้อน้องก็เป็นหมีอะไรอย่างเงี้ยกัมเบอร์ก็เป็นผีเสื้อภาษาเหนือแล้วหนูเป็นคนเหนือก็เลยแบบว่าหาจุดเชื่อมโยงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นกัมเบอร์แบร์
ไม่เราชอบผีเสื้อเหรอคะหรือว่ายังไง
มัน
รู้สึกว่านิสัยตัวเองเหมือนผีเสื้อมีความผีเสื้อแบบว่าชอบชอบ freedom อะไรอย่างเงี้ยชอบความสวยงามแล้วก็
ชอบโบยบินไปทุกที่
เออเย่
แล้วน้องเหมือน
บอกบ้าง
เหมือนแม่ยังไง
หนูเหรอคะอบอุ่น
ชอบแม่เอ้ยอบอุ่น
เป็นจริงๆเป็นคนอบอุ่นมากค่ะก็เลยกลายเป็นหมีนั่นเองแล้วหลายๆคนบอกก็แบบก็นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มก็เลยกลายเป็นหมีขึ้นมา
เพลงประกอบนิดนึง
ความ
เพลงประกอบซีรี
ปล่อยกันมาแล้วเพลงประกอบ feedback ก็ค่อนข้างดีค่ะเป็นไงบ้างคะ
ส์
ก็โหเอาจริงหนูไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่เพราะมากนะเพลงพี่ลีน่า
พอทั้งคู่เลยดีทั้งคู่เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันร้องมาจากความรู้สึกของตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยถ่ายทอดออกมาจากจากเรื่องราวในซีรีส์เนาะแล้วก็แทนเป็นเหมือนเพลงแทนใจของตัวละครที่เราเล่น
ใช่
ชื่ออะไรนะชื่อเพลงอะไรนะ
ของพี่ลีน่าเป็นเพลงชื่อว่าพื้นที่ปลอดภัยของหมิวชื่อว่ารักแล้วไม่รู้ดีกว่ารู้แล้วไม่รักค่ะ
ความหมายของเพลงของเราที่เราร้องเป็นไง
ความหมายมันจะเป็นเหมือนพูดแทนใจของตัวละครเจนและอลินนะคะของเราก็จะเป็นแนวเหมือนแบบเออไม่กล้าข้ามเส้น friend zone กลัวจะเสียเธอไปอะไรประมาณนี้ของพี่ลีน่าก็จะเป็นแนวเหมือนแบบเออเราเป็น comfort zone เจนเป็น comfort zone ให้กับอลินเราเป็นเหมือนแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเมื่อวานมีไปแจมๆด้วยเพียงเธอ อี พี สุดท้าย
ใช่ค่ะ
ความจริงก็เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อแหละค่ะ เพราะว่าก็เพียงเธอเพียงเธอจบไปเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย ก็อาทิตย์หน้าก็จะเป็น อี พี หนึ่งของรักสุดท้าย My Safe Zone อะไรเงี้ย ก็คือเข้าไป introduce ตัวละครแหละว่าเออเดี๋ยวจะพวกเราจะเป็นเรื่องต่อนะ
เมื่อวานคือหลงทางหรือหลงเธอเมื่อวาน
ทำนองนี้
หลงทางหรือหลงเธอทั้งคู่ <laughs> หลงทางอยู่แล้วก็หลงเธออยู่ด้วย
หลงทั้ง หลงทั้งคู่ หลงทั้งคู่ อืม
เราจะได้เห็นฉากอะไรแบบที่มันจะทำให้คนดูแบบใจเต้นแรงบ้างไหม
โห มีอยู่แล้วค่ะ มีเยอะเลย มีทุกอีพีเลย
มีเยอะมากคือแบบที่เงี้ยไม่ใช่อะไรนะมันจะบอกว่าทุก อี พี
ใช
ทุก อี
มีอะไร
่
พีเลย
ให้ลุ้นตลอดเวลา
มีหลายแบบด้วย
ใช่ มีทุกเลเวลค่ะ
ใช่
มีทุก มีทุกแบบ อยากให้ติดตาม
ใช่
โอเคงั้นฝากซีรีส์เลยครับ ดูได้ที่ไหนวันไหนยังไง
ก็ฝากซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone ของพวกเราด้วยนะคะ ก็จะเริ่ม on air วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี้ค่ะ ศุกร์หน้า
ใช่แล้วค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากดูย้อนหลังเนาะก็สามารถดูได้ใน Netflix ด้วยค่ะ
ใช่ สามารถติดตามได้ทางเอ่อช่อง สาม ทุกวันศุกร์ที่ สองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชัน สาม plus แล้วก็ Netflix
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ